ท่านผู้ชมพอจำได้ไหมฮะเมื่อวันประมาณสักวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยที่มีพี่น้องชาวไทยเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยฮะเป็นผู้ชายสองผู้หญิงห้าเป็นชาวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยที่เขาเก็บเห็ดกันน่ะจำได้ไหมที่ทำอยากให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนอาชีพไปเก็บเห็ดกันเลยน่ะที่เขาเก็บเห็ดระหว่างรอยต่อประเทศไทยกับสปป.ลาวแล้วก็เดินหลงเข้าไปนะโดยไม่รู้เขตแดนเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่สปป.ลาวจับในข้อหาเข้าเมืองโดยมิชอบเนี่ยไม่ว่าเขาจะเจตนาก็ดีหรือไม่เจตนาก็ดีแต่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะซึ่งเจ็ดคนไทยเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเนี่ยก็ได้มีการส่งมอบตัวกันเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้นำคนไทยเนี่ยทั้งเจ็ดคนเนี่ยนะครับมาส่งมอบตัวกันที่บริเวณด่านสากลไทยลาวช่องแม็กจังหวัดอุบลราชธานีก็มีท่านโสมบุตรกูลเนี่ยเขาเป็นรองเจ้าแขวงจำปาสักเนี่ยเป็นผู้นำส่งมอบจากทางการสปป.ลาวมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเจ็ดคนก็ปลอดภัยนะครับผ่านมาตรการการกักตัวมาแล้วสิบสี่วันแต่เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยในข่าวก็ไม่ได้บอกว่าได้รับการฉีดหรือไม่ได้รับก็ไม่ต้องไปสนใจครับอย่างน้อยนะก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เจ็ดคนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะ จะต้องถูกกักตัวตามมาตรการควบคุมโรคของประเทศไทยอีกหนึ่งรอบก็อยู่อีกสิบสี่วันนะพูดง่ายๆซึ่งญาติๆเนี่ยด้วยความคิดถึงคุณก็ไปยืนรอนะยืนรออยู่ห่างๆแล้วก็โบกไม้โบกมือนะตะโกนกันสบายดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปตามภาษาญาติพี่น้องนะฮะเขาบอกคนไทยทั้งเจ็ดคนเนี่ยถูกทางการลาวเนี่ยดำเนินคดีข้อหาเดียวนะครับเข้าเมืองโดยไม่ชอบแต่ก็ถูกปรับนะเป็นเงินคนละ หกพัน บาทซึ่งญาติพี่น้องคนไทยทั้งหมดเนี่ยทางฝั่งไทยเนี่ยก็รวบรวมสตุ้งสตางค์กันละคุณนะฮะก็นำไปจ่ายให้กับทางการลาวเมื่อวานเรียบร้อยด้านนางสาววรรณาผลขาวเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นหนึ่งในผู้ที่โดนจับเจ็ดคนเนี่ยละคุณเขาบอกเพิ่งคลอดลูกก่อนโดนจับไม่กี่เดือนเองระหว่างเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเนี่ยบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาถูกขังเนี่ยที่นู่นเนี่ยเขาก็ดูแลดีนะและคิดถึงลูกที่เพิ่งคลอดด้วยหลังพ้นกักตัว สิบสี่ วันที่เมืองไทยก็จะรีบกลับมาหาลูกเลยนะครับเพราะคิดถึงลูกมากอีกคนหนึ่งคุณเขาบอกคุณสุวิทย์ชมสวนเนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีเขาบอกตอนที่ถูกเจ้าหน้าที่ลาวจับเนี่ยบอกจะพาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็กักตัว สิบสี่ วันก็จะปล่อยกลับบ้านนะเขาบอกระหว่างถูกกักตัวที่นั่นเนี่ยก็มีญาติเป็นคนลาวอยู่ที่นั่นนะคอยส่งอาหารตามที่อยากจะกินนะผมย้ำอย่างเงี้ยตามที่อยากจะกินก็สบายดีกันทุกคนมีเจ้าหน้าที่ลาวคอยดูแลอย่างใกล้ชิดก็ข่าวนี้จบไปนะฮะก็ยินดีครับที่กลับมาประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะฮะไม่น่าห่วงเพราะว่าไทยกับลาวเนี่ยเป็นพี่น้องกันซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาดูแลเป็นอย่างดีนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านและก็เจ้าหน้าที่สปป.ลาวทุกท่านที่ดูแลคนไทยเป็นอย่างดีนะฮะขอบพระคุณครับ